ถือโอกาสไง ฉวยโอกาส
อืม
มันมันหลอกกันน่ะ
ครับ
มันหลอกโชว์มันหลอกดู
อืม
ไอ้คนผู้หญิงก็หลอกดูผู้ชายก็ออกหลอกโชว์ โอ้ยพวกนี้แฝงทั้งนั้นน่ะ มีนายแฝงทั้งนั้น มีนายแฝงนะ
มี มีมดนะ
หมดเยอะ
มดเยอะครับ
พวกผู้ชายโชว์ก็ทำทีว่าเป็นพวกที่หมดกามหมดกิเลส ผู้หญิงก็ มาหลอกมาหลอกนั่งดูกันหมดกามหมดกิเลสเหมือนกัน โอ้ยไม่รู้ใครจะหมดกามหมดกิเลสกันแน่
กดข่มทั้งคู่ ต่างกดต่างกด
สามห้าจุดสอง
สามห้าจุดสอง
เออสองเหรอ
ครับ
ครับ
โอ้ทำไมจากแปดมาเหลือสองอ่ะ
หน้าหนาว
อืม
โอ้โห
อุณหภูมิเลยหนาวไปด้วย
จากแปดเหลือสอง โอ้ย ห้าสิบห้าสิบจุดแปดแล้ว
จุดแปด
โอ้ย
คงที่
อ่า นี่เตรียมวันนี้จะพูดถึงบุญ
อ๋อ ธรรมปีนะครับ
ว่าว่าถึงบุญบุญบุญ เนี่ย
ครับ
ไอ้ไอ้นี่สรุปพระเจ้านี่สรุป เนี่ยบุญ
บุญอีกแล้ว รักบุญ
พระพุทธเจ้าทรงค้นพบความเป็นพระเจ้า ที่จริงจบเลยนะในสรุปจบเลย
อืม
เนี่ยเดี๋ยว
เย็นนี้เย็นนี้
จะต้องใส่ ว่าไงคุณเปลวขยันยัง
อ๋อ วันนี้วันจันทร์มาอยู่ครับ
กู้ชาติกับขายชาตินั่น
อืมก็จะ
เดี๋ยวการเมืองนักการเมืองนักกินเมืองยุคนี้ชอบที่สุดก็พวกอ่านหนังสือวันไม่เกินวันละแปดบรรทัด
อืม
เนี่ยผู้ลามกเนี่ย เปลวเจ้ามูลเมืองก็ปั่นวาทกรรม ยอกระดกนี่ โอ้ยพูดลามก เคยคุยเรื่องใครใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ไปหลายแล้วหลายครั้งเบื่อคุยอีก ยังไม่หมดใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ยังไม่หมดเนี่ยถ้า นายก ประยุทธ์มาใช้ไปแต่ไปได้ไปเท่าไหร่สามแสนล้าน ไอ เอ็ม เอฟ ใครกู้ความเป็นมา ไอ เอ็ม เอฟ ใครกู้ สี่สิบ สมัยพลเอกยชวลิต เป็นนายกได้ถูกจอร์จจอร์จโซรอสโจมตีค่าเงินบาทใช่ตอนไอ้ค่าไอ้
อืม อ๋อสมัย สมัยบิ๊กจิ๋วเหรอเนี่ย
ต้มยำกุ้ง สี่สิบนะปีสี่สิบ
กู้มาตั้งแต่บิ๊กจิ๋ว
ยี่สิบปีกับปียี่สิบห้าปีแล้วยังไม่หมดเลยเนี่ย
ยี่ห้าปียังพูดกันไม่จบ
โอ้เป็นหนี้หัวโตเลย
เออ โอ้ยโลกนี่มันเป็นหนี้กันไปกันมาเนี่ยมันไม่ได้จำมันไม่ได้จดเท่าไหร่หรอกเพราะว่าคนที่ทำมันก็ทำกันสัญญาไปสัญญากันไปกองกองกันไป
ตายไปแล้วไอ้คนนั้นจะ
เออมันตายตายกันไปมันไม่ได้เรื่องอะไรหรอกเรื่องหนี้สินของโลกนี่นะ
ตายไปแล้ว
มันกู้กันแล้วไอ้คนที่กู้น่ะก็ตายไป ไอ้คนลูกไรลูกเด็กเด็กแดงโตโตกันมาก็ไม่รู้เรื่องไอ้สัญญงสัญญาไอ้ที่โกกู้กู้ไปกองไม่รู้เก็บอยู่ที่ไหนหรอก แต่มันมีเรื่องก็ค่อยๆหากันมามาพูดกัน มีเรื่องก็ค่อยๆหากันแต่ไม่มีเรื่องก็ก็ คือมันเป็น เอ พี แอล ไปหมดนะ เอพีแอล
พอพอ
ในทับถมอยู่ในนู้นนี่
พอเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองมันคงหมดเกลี้ยง
อ่ามันก็มันก็ยกเลิกกัน
อ่า
อ่าพอพอสงครามสงครามยกเลิกกันที มันก็ล้างหนี้กันไปที
ตลกเลย
มันไม่มีเรื่องอะไรเลยมันมันมันคือ
ชีวิตนี้โลกนี้
ไอ้ ก็เล่นเล่นเกมกันไปเฉยๆมันไม่มีอะไรหรอก จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะคิดกันจริงๆเลยอเมริกาเนี่ยโอ้โห
น่าจะเป็นหนี้บานตะ
มันไม่ได้เป็นหนี้เพราะไปกู้เขานะ มันเป็นหนี้เพราะมันปั๊มกระดาษเศษออกมา
ไปหลอกเขา
กระดาษดอลลาร์นะมันไม่มีค่าอะไรเลยกระดาษเช็ดก้นนะมันพิมพ์ตัวเลขตั้ง
ทำเช็คปลอมไปซื้อของไว้เยอะๆนะฮะ
อ่ามันต้องเช็คหรอกมันเอาดอลลาร์นี่แหละเป็นตัวหลอก
อันนี้นี่เปรียบเทียบว่าเหมือนเขาเขียนกระดาษขึ้นมาว่านี่สิบบาทไปซื้อแปะซื้อของไว้นะ
ใช่ ตัวเงินเนี่ยตัวซื้อตัว เกิดมาจากตำราตำราเดิมตัวแรกเงินนี่แหละ ตัวแรกเงินเข้ากับอ๋อมานั่งเขียนกันอยู่ได้ปั๊มก็มาเป็นกระดาษเลยสิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบอะไรไปเลย
อันนี้ไป เชื่อไปซื้อกล้วยซื้อข้าวมา
อ่า เหลือเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ทอนกันเก็บกันเอาไว้ <coughs> ตั้งแต่บาทหนึ่งไปถึง แบงค์ใบละ
แบงค์ละล้านนี่นะแบงค์ละล้าน
มี
ล้านวอน
แบงค์แบงค์ละหมื่นวอน
เงินเกาหลี
เงินเกาหลีแบงค์ละหมื่นวอน
กีบล้านกีบนะแบงค์ละล้านกีบ
ไอ้กีบกับวอนนี่ใครมันอ่อนกว่ากันเนี่ยใครมัน
กีบอ่อนกว่าฮะ
กีบอ่อนก็วอนอีกเหรอ
มีเงินเวเนซุเอลาอะไรไม่รู้แต่ก่อนเขาไปซื้อไก่ตัวหนึ่งบอกเอากระสอบใส่เงินไป
ค่าเงินมันตก
โอ้ยเว้ยไก่ตัวน้อยเดียวกระสอบมาเลย